สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำขนมถ้วยแบบของภาคใต้กันนะคะ ส่วนผสมก็จะมี แป้งข้าวจ้าว1ถ้วย แป้งมัน2ช้อนโต๊ะ แป้งเท้ายายม่อม1ช้อน
นั่งทำอะไรอยู่
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมนี้เข้าด้วยกัน
Dot com.
แล้วก็ค่อยเติมน้ำลงไป แล้วก็ขยำขยำให้มันเข้ากัน แล้วก็ขยำให้มันเข้ากัน ค่อยๆเติมน้ำนะคะ น้ำไปเยอะไปหน่อย ขยำขยำให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเรา ตั้งไฟ น้ำร้อน อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปต้มน้ำกันนะคะ เอาน้ำตาลทรายแดง กับน้ำตาล ทราย เอาไปต้ม อันนี้เราต้มน้ำร้อนแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาล2อย่างลงไป
ดูน้ำตาลชนิดอะไรอย่าง
น้ำตาลทรายแดงกับน้ำตาลทราย แล้วเดี๋ยวเราก็คนให้เข้ากันให้ละลาย แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราเอาไปใส่รวมกันนะคะ รอติดต่อกัน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ อันนี้รอให้น้ำเชื่อม เย็นตัวก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ในแป้ง โอเค เราจะใส่น้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวกันนั้น คนให้เข้ากัน ใช้อันไหนก็ได้
Daniel.
ค่อยๆใส่ คน เดี๋ยวมาวางก่อน โอเค คนไปเรื่อยๆ
มาก เนี่ย
นั่นแหละเดี๋ยวเราจะคนให้มันเข้ากัน
มันดูเหมือนกาแฟมากเลยอ่ะ ดูท่ามันไม่ใช่ขนมแล้ว ท่าเหมือนน้ำกาแฟมากแต่ว่าจริงแล้วมันคือขนม
เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ ไป ใส่ถ้วย หลังจากที่มันคนเข้ากันแล้ว
ด้วย
เดี๋ยวเราจะเปิดมาดูกันนะคะ หลังจากที่ ผ่านไป 15 นาที นี่คือสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาออกมา นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองตักกันดู <laughs> อร่อยแน่เลยใช่ไหมลูกรอกิน โอเค มาชิมกัน ใจส้มก็ได้ลูก อาจจะร้อนหน่อยนะ อร่อยไหม ร้อน เป็นไง อร่อยไหม อร่อย โอเค แม่กินด้วย ปกติต้องกินกับมะพร้าว